สิบสาม ชุดปฏิบัติการ ชุดปฏิบัติการละ หก นาย รวมทั้งสิ้น
และน้องๆกำลังพล โรงพักชายแดนสี่โรงพักนะครับที่รักทุกคน นะครับ
เรียบร้อยตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง หรือแผนอพยพประชาชนกรณีตำรวจสามารถปฏิบัติตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ
พื้นที่เดียวนะครับระยะทางประมาณ สามกิโลเมตรเศษนะครับก่อนอื่นนะครับต้อง ชื่นชมท่านผู้บังคับการนะครับที่ เป็นจังหวัดแรกนะครับ นอกจากนั้นของเรานะครับจะต้องเป็นคนกำหนดเส้นทาง นะครับว่าเส้นทางใด กำลังพลในพื้นที่ นะครับให้ ผู้การจังหวัดทั้งสี่จังหวัดตามแนวชายแดนเรามีทั้งหมดสี่จังหวัดที่เกี่ยวข้องกับชายแดนกัมพูชา นะครับทุกจังหวัด
หลังทางซ้าย ready up ปังตรวจเป้าหมายตรวจ ปฏิบัติการมันจะทำให้มุมมองของท่านแคบคือท่านเห็นแต่ในใน depressed muscle หรือเรียกย่อๆว่า dead muscle ครับเชิญคุณต้นครับ ถ้าเราเคลื่อนที่โดยที่ไม่ใช้การลากปลายลงส้นท่านจะไม่เห็นภูมิประเทศครับก็สะดุด ต้นไม้ ครับส่วนหนึ่ง move ส่วนหนึ่ง cover แนวปืนชี้ไปที่เป้าหมายครับ แนวปืนชี้ไปที่เป้าหมายอ่าครับ
การแบ่งพื้นที่เนี่ย Area Operation หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันควรจะมีอะไรบ้าง เอาไปเลียนแบบให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่สองเนี่ย มันควรติดแมกกาซีนไหม อยู่ในแถวอย่างเงี้ย เชิญครับ
แจ้งทีม A ทีม B ทีม C และ หลังจากนั้นครับโล่สองศูนย์ซึ่งมาส่งกำลังทีม A นะครับเข้าบริเวณด้านหลังที่หนึ่ง ทีม B แจ้งวยี่สิบสามเป็นระยะที่เปลี่ยน หลังจากนั้นครับเมื่อโล่หกศูนย์ส่งทีม B นะครับให้ผบกส่วนหน้าทราบด้วย
โลหกศูนย์จุดการจราจรร้อยเปอร์เซ็นต์
Go, go, go.
สตส่วนหน้าจากบาโว มาทำการยิงได้จริงไหมให้ทีมเอรายงานเหตุการณ์เข้ามาทีมออนไลน์คุณเรียนยืนยันเข้ามา สอบถามทีมซีด้วยนะว่ายี่สามออนไลน์ใดแล้วรายงานเข้ามาด้วย
มือ ไม่เลี่ยนโดนเลี่ยนไว้อย่างแล้ว
ได้ได้เล็กเครื่องบินครับ
เร็ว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 
หัวหน้าจากบาโว หัวหน้าทีมซี
เหล็กเด้อเหล็กเด้อ
ไอ้พวกไอ้พวกนิ้วซ้ายเนี่ยไอ้พวกถนัดมือซ้ายเนี่ย จะต้องฝึกให้มากกว่าชาวบ้านเขา นะครับพวกเราต้องช่วยกันเนาะ โอเคแล้วก็กลับนะครับมือจับออกเนี่ยแล้วไปเปลี่ยนกล้องอะไรก็ หัวหน้าคลังอาวุธต้องดูดีนะตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ครับได้ จัดทำแผนรองรับนะครับแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลัง นะครับซึ่งประกอบด้วยสองส่วนนะครับ ส่วนแรกคือเรื่องของการอพยพประชาชน นะครับจากพื้นที่อันตรายเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยนะครับตามที่มีการฝึกทดสอบเมื่อกี้นะครับอันนี้คือกรณีที่ ตัวประชาชนเนี่ยตกค้างอยู่ในพื้นที่นะครับมีภัยคุกคามเกิดแล้วแต่ถ้าเกิดกรณีที่ไม่มีภัยคุกคามเราก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ปกติได้เลย นะครับอันนี้เป็นส่วนส่วนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็จะมีเส้นทางในการ เคลื่อนนะครับไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยศูนย์พักพิงที่สนามช้างในเขตเมืองครับ ก็น่าจะเรียบร้อยในส่วนอีกส่วนหนึ่งที่วันนี้ดูการฝึกแล้วเป็นการฝึกทบทวนกายบัตรให้กับตำรวจของโรงพัก พื้นที่ชายแดนนะครับให้ เพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการใช้อาวุธปืนยาวนะครับแล้วก็การวางแผนในการรักษาที่มั่นนะครับและในการที่สามารถตอบโต้สถานการณ์กรณีที่ ป้องกันหน่วยตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนในกรณีที่ประชาชนจากพื้นที่ส่วนหน้าเนี่ย ขยับไปอยู่ในพื้นที่ส่วนหลังครับก็เรียบร้อยดีทุกอย่างครับ
อืมแล้วท่านมีการเน้นย้ำอะไรเพิ่มเติมไหมคะนอกจากที่
ครับ ในส่วนนี้ก็ได้สั่งให้ทุกโรงพักเนี่ยไปจัดทำแผนรองรับนะครับตามที่ ตัวกระดานเมื่อสักครู่นี้ให้จัดทำแผนให้เรียบร้อย เพราะว่าแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับกายบัตรเรานั้นไม่ใช่ทำฝ่ายเดียวครับ ทางวันนี้ท่านนายอำเภอก็ได้เดินทางมาร่วมด้วยนะครับแล้วก็ทางสาธารณสุขซึ่งท่านจะเป็นคนเขียนแผนการลำเลียงคนเจ็บนะครับออกจากพื้นที่เช่นกันครับ
อืมแล้วตอนนี้ได้มีการเอ่อให้รายงานสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนให้ทราบอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า
สถานการณ์ชายแดนตอนนี้เราได้รับทราบโดยตลอดครับหัวหน้าหน่วยชายแดนแล้วก็เรารับฟังจากผู้ที่อยู่ในพื้นที่โดยตรงด้วยจากฝ่ายทหาร นะครับความพร้อมเราก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอเค